สวัสดีครับ ออกมาหากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นวิวสวยๆงามๆ ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ชมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ วิวสวยๆงามๆ ธรรมชาติดีๆ ท้องฟ้าสงบวันนี้พี่น้องเอ้ย คลื่นไม่มี ไม่มีคลื่นไม่มีลม ทะเลเรียบ บ่ายๆ ไม่รู้จะเป็นยังไง เช้าๆ สงบดี อ่าวพังงาพี่น้อง อ่าวพังงา ติดต่อกับภูเก็ต อันนี้ภูเก็ต อันนี้ภูเก็ต ได้ถึงไหมไม่รู้ เครื่องบินจะลงแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องบิน จะลงภูเก็ตแล้ว มาจากกรุงเทพมหานคร มาจากกรุงเทพมหานคร จะไปลงภูเก็ต เราก็ออกมาทำงานทำการอ่าวพังงาภูเก็ตติดต่อกันนี่พี่น้อง ทาง อันนี้เป็นเกาะทางเข้าไปปากล่องเข้าไปที่สะพานสารสิน เข้าไปสะพานสารสิน ภูเก็ตพังงา นี่ก็ภูเก็ต นี่ก็พังงา พี่น้องติดกันตรงนี้ อ่าวพังงากับอ่าวภูเก็ต ที่ขาวๆตรงนู้นก็เป็นที่จอดเรือใบเขา จอดเรือยอชต์เรืออะไรเขา ตรงนี้ก็เป็นโรงหลอกโรงแรมทั้งนั้นเลยพี่น้อง โรงแรม โรงแรมก็ ตามภูตามควนตามเขามีหมดพี่น้องเอ้ย มาหาปลาที่นี่จะมีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ เห็นวิวงามๆ สวยๆ ก็ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง สวัสดีนะครับ กดชมแล้วก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ